เยอรมนีประเทศประชาธิปไตยชั้นนำกำลังเผชิญกับแผนก่อรัฐประหาร แล้วก็โค่นล้มรัฐบาลเปลี่ยนแปลงการปกครองด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เรื่องนี้ยืนยันในวันที่ 7 ธันวาคมนี้ค่ะ เพราะว่าตำรวจเยอรมนีกว่า 3,000 คนปรูพรมตรวจค้นนะคะ พื้นที่กว่า 130 จุดใน 11 รัฐทั่วประเทศ แล้วก็จับกลุ่มคนที่วางแผนก่อรัฐประหารได้ 25 คนนะคะ กลุ่มนี้ค่ะเป็นกลุ่มที่มีชื่อว่า Citizen of Reich มีสมาชิกประมาณ 50 คนนะคะ ประกอบด้วยคนที่หลากหลายค่ะ ก็อย่างเช่น คนที่มีความคิดฝ่ายขวาจัดเลยนะคะ คนที่เคยทำงานในกองทัพเยอรมนีนะคะ คนที่เชื่อในทฤษฎีสมคบคิดอย่างทฤษฎี QAnon นะคะ ที่ดังๆอยู่ในสหรัฐค่ะ มารวมตัวกัน แล้วคนกลุ่มนี้นะคะ เขาก็มีการวางแผนกันมาตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาแล้วว่าต้องการที่จะมีกองกำลังของตนเองนะคะ แล้วก็จะเข้าไปบุกจู่โจมอาคารรัฐสภาของเยอรมนี เข้าไปโค่นล้มรัฐบาลนะคะ แล้วก็มีแผนที่จะเปลี่ยนแปลงค่ะ ไม่เอาแล้วนะคะ ระบอบปัจจุบันที่เป็นสาธารณรัฐ แต่ว่าอยากจะเปลี่ยนเป็นรัฐใหม่นะคะ ที่เป็นจักรวรรดิภายใต้ชื่อ The Second Reich นะคะ ซึ่งก็เป็นการปกครองในยุคสมัย1ปี 1871 นั่นเองค่ะ ทีนี้แกนนำคือใครนะคะ ชื่อที่มีปรากฏในข่าวเป็นเจ้าชายเลยนะคะ เจ้าชายที่มีชื่อว่าไฮริชที่ 13 อายุ 71 ปีค่ะ เจ้าชายคนนี้นะคะ ก็ตามภาษาข่าวบอกว่าเป็นเจ้าชายปลายแถวนะคะ ราชวงศ์ปลายแถวคือไม่ได้เป็นเจ้าชายชั้นนำแต่อย่างใดแล้วปัจจุบันเยอรมนีก็ไม่ได้ปกครองแบบมีเจ้าชายแล้วนะคะ แต่ว่าตระกูลของเจ้าชายคนนี้ค่ะไฮริชที่ 13 นี้เคยควบคุมดูแลนะคะ ปกครองแคว้นที่มีชื่อว่าเทอรินเชีย มาจนถึงปี 1918 ค่ะ แล้วก็เจ้าชายเป็นแกนนำนะคะ ในนั้นก็มีสมาชิกประมาณ 50 คนค่ะ หนึ่งในสมาชิกนะคะ เคยเป็นสสของพรรคฝ่ายขวาจัดของเยอรมนีด้วยนะคะ แล้วก็มีสมาชิกบางคนตามข่าวนะคะ อ้างว่าอัยการเยอรมนีบอกว่า ไปติดต่อสื่อสารกับฝั่งรัสเซีย ฝั่งผู้แทนของรัสเซียขอให้รัสเซียเข้ามาช่วย set up จัดระเบียบให้ใหม่นะคะ ในกรณีที่ทำสำเร็จแต่ว่ายังไม่รู้นะคะว่ารัสเซียตอบรับข้อเสนอนี้หรือไม่อย่างไร แน่นอนค่ะว่าพอมีการปล่อยข่าวมาแบบนี้นะคะ ทางรัสเซียออกมายืนยันเลยนะคะว่าไม่ได้เกี่ยวข้องโฆษกทำเนียบเครมลินค่ะก็บอกค่ะว่านี่มันเรื่องการเมืองภายในของยูชัดๆเลย ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับรัสเซีย รัสเซียไม่ได้ไปแทรกแซงอะไรใดๆทั้งสิ้น นี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในเยอรมนีนะคะ เกิดขึ้นจริง จับกุมจริงๆค่ะ ตรวจค้นทั่วประเทศเลย แล้วก็ลามไปถึงประเทศที่อยู่ใกล้ๆด้วยนะคะ ว่ากลุ่มคนเหล่านี้ไปอยู่ตรงไหนนะคะ ก็ถือว่าเป็นการระงับเหตุไว้ได้ก่อนด้วยค่ะ